สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนเริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้น หลังจากที่ปรับตัวลงทำจุดต่ำสุดในรอบ หนึ่ง เดือน ทองคำได้รับปัจจัยหนุนประการแรกจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง ประเด็นที่สองเป็นสถานการณ์ในยูเครนที่ตึงเครียดมากขึ้น หลังจากที่มีการเจรจาสันติภาพในวันอังคารที่ผ่านมา เราก็มีความคืบหน้า ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ทางกองกำลังรัสเซียได้ระดมยิงปืนใหญ่ในพื้นที่รอบนอกกรุงเคียฟแล้วก็เมืองเชเนฮีฟ ตรงนี้ก็เริ่มสร้างความไม่มั่นใจกับนักลงทุนนะคะ เกี่ยวกับการเจรจาสันติภาพรัสเซียยูเครนแล้ว เพราะว่ารัสเซียก็ให้คำมั่นบอกว่าจะลดการปฏิบัติการทางทหารรอบกรุงเคียฟแล้วก็เมืองเชเนฮีฟ ก็เลยทำให้มีแรงซื้อทองคำในฐานะ สินทรัพย์ปลอดภัยกลับเข้ามา สำหรับข้อมูลเศรษฐกิจอเมริกาเมื่อวานนี้ที่ประกาศออกมาไม่ได้มีผลกับราคาทองคำ ตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน เอ ดี พี เดือนมีนาคมออกมาเพิ่มขึ้น สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน ตำแหน่ง เท่ากับที่ตลาดประเมินไว้เลย ตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสี่ ซึ่งเป็นประมาณการครั้งที่สุดท้ายแล้ว ก็ออกมาเพิ่มขึ้น หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าต่ำกว่าที่ประมาณการครั้งก่อนเล็กน้อย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้มีผลกับราคาทองคำ ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust เมื่อวานนิ่งๆ ถือครองทองเท่าเดิมค่ะ ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนดีดตัวขึ้นมาได้ สิบสาม ดอลลาร์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งขายออกของสมาคมช่วงเย็น สามหมื่นสามพัน บาท ลดลงไป สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนหนึ่งก็เป็นผลจากเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจรายตัวทีเดียว ที่สำคัญตัวแรกก็คือดัชนีราคา พี ซี อี พื้นฐานเดือนกุมภาพันธ์ ตัวเลขตัวนี้สำคัญเพราะว่าเป็นอัตราเงินเฟ้อเป้าหมายที่เฟดใช้ดู ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายเดือน แล้วก็เพิ่มขึ้น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบปลายปี ตัวเลขเร่งตัวสูงขึ้นมาก เพราะว่าอัตราเงินเฟ้อเป้าหมายของเฟดที่มองไว้ก็คือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ตรงนี้ก็จะมีผลกับราคาทองคำ แล้วก็จะประเมินถึงการที่เฟดอาจจะต้องเร่งปรับดอกเบี้ย นะคะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้มีผลกระทบรุนแรงมาก จำนวนผู้ขอรับการว่างงานตัวเลขตรงนี้สำคัญรองลงมา ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น แปดพัน ราย มาสู่ระดับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ราย แล้วก็ตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ เขตชิคาโกเดือนมีนาคมตลาดประเมินตัวเลขเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบหกจุดเก้า จากที่เดือนกุมภาพันธ์อยู่ที่ ห้าสิบหกจุดสาม ราคาทองคำมองว่าอาจจะเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็นกรอบที่แคบนะคะ คงอาจจะรอดูสถานการณ์ในยูเครนว่าจะเป็นยังไงนะคะ จะตึงเครียดมากขึ้นหรือเปล่านะคะ การเจรจา สันติภาพจะมีความคืบหน้ามากขึ้นแค่น้อยแค่ไหน ทองคำให้แนวรับ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ แล้วก็แนวรับถัดไป หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งแนวรับ สามหมื่นสองร้อย บาท สามหมื่น บาทถ้วนค่ะ แนวต้าน สามหมื่นหกร้อย บาท สามหมื่นแปดร้อย บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ท่านที่มีอยู่นะคะ แล้วก็ยังไม่บอกยังไม่ได้ขายออกไป ช่วงนี้ถ้าราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้น ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะขายทำกำไรออกไปนะคะ ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ขายออกไปได้ จะเข้าซื้อรอบใหม่คิดว่าใจเย็นนะคะ ถ้าว่าเอาที่ปลอดภัยจริงๆเนี่ยอาจจะประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ รวมทั้งถ้าเกิดท่านที่เล่นฟิวเจอร์อาจจะเปิดฝั่งขายได้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดราคาทอง spot ปรับขึ้นมาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุนให้ไว้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่สอง เมื่อวานแข็งค่าขึ้นอีก สิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็เป็นการแข็งค่าขึ้น มากที่สุดในรอบหนึ่งสัปดาห์ เมื่อวานปิดที่ประมาณ สามสิบสามจุดสาม นะคะ หลังจากที่วันอังคารเนี่ยแข็งค่าขึ้นประมาณสัก สามสิบ สตางค์ รวมแล้วสัปดาห์นี้แข็งค่าขึ้น เกือบ ห้าสิบ สตางค์นะคะ ก็มีผลทางลบกับ ราคาทองแท่งประมาณ สี่ร้อย บาทได้ค่ะ สำหรับเงินบาทแข็งค่าขึ้นเป็นก็เป็นผลจากที่การเจรจารัสเซียแล้วก็ยูเครนมีความคืบหน้ามากขึ้น แล้วก็เป็นการแข็งค่าขึ้นตามสกุลเงินในภูมิภาค ส่วนการประชุมกนง.แบงก์ชาติเมื่อวานนี้ ก็มีการ ตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่เดิม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปตามที่ประเมินไว้ ไม่ได้มีผลกับเงินบาท แต่ว่ามีการปรับลดประมาณการ จี ดี พี ในปีนี้แล้วก็ปีหน้าลดลง สำหรับเงินบาทมองว่าน่าจะแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง แนวรับสำคัญ สามสิบสาม บาท ถ้าหลุดก็ สามสิบสองจุดเก้าศูนย์ นะคะ ในส่วนของแนวต้าน ให้ไว้ประมาณ สามสิบสามจุดห้าศูนย์ บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ